ต้องบอกว่าครอบครัวนี้ก็เจอดราม่าเรื่องของการเลี้ยงลูก
ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกันไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะขนาดว่าเขาลูกสี่แล้วนะ
อืม
ลูกสี่ยังมีดราม่าเรื่องการเลี้ยงลูกได้นะฮะต้องบอกว่าโอ้ยชาวเน็ตนี่ให้ความสนใจเหลือเกินครอบครัวนี้สำหรับครอบครัวของคุณบีมกวีแล้วก็คุณแม่ออยนะครับวันก่อนนะฮะที่เราเคยนำเสนอไปที่คุณบีมกับคุณออยเขามีการไลฟ์สดนะป้อนฟักทองบดนะครับนี่ให้กับลูกสาวฝาแฝดของเขาก็คือน้องไอวากับน้องอัญญาเนี่ยแหละนะครับก็เป็นการป้อนไปแต่ว่าชาวเน็ตก็สังเกตว่าป้อนแล้วสีหน้าของน้องเนี่ยคือเหมือนไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่
อืมดูเหมือนแบบเด็กจะแย่ๆอะเอาอะไรเอออย่างเงี้ย
คือเหมือนหน้าไม่ค่อยปลื้มแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังป้อนฟักทองบด
นี่ตอนที่เด็กร้องไห้อยู่ควรยัดอาหารใส่ปากเด็กอีกเหรอ มันจะดีเหรอคะไม่ดราม่าแค่กลัวว่าอาหารจะ
อาหารไปติดคอ
คอ
นะฮะนี่ตอนนี้น้องกำลังเรียนรู้นะฮะ แล้วก็มีนี่คนเข้ามาเม้นกันนะครับเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีอันนึงบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยบอกว่าฟักทองมันทำให้ร้อนในนะฟักทองมันมีฤทธิ์ร้อนนี่
คือมันมีคนมาเม้นว่าเนี่ยฟักทองมีฤทธิ์ร้อนขณะผู้ใหญ่กินเนี่ยนะฮะยังเป็นร้อนในเป็นแผลในปากเลยแล้วก็มีแฮชแท็กว่าบดกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์สุดๆนะฮะหลังจากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์อีกว่าเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะฮะเรื่องของฟักทองว่ากินไปแล้วเป็นร้อนในอะไรแบบนี้
เออ อืม ครับ
นะครับผมนะ
เมื่อวานเราเจอ
เมื่อวานใช่
ไป
นะครับ
ไปฟังไหมว่าเขาจะตอบว่าอะไรเรื่องนี้เขาจะดราม่าหรือเขาจะว่ายังไง
โอเค แม่ออยบอกอุ้ยมีดราม่าเรื่องป้อนฟักทองบดลูกด้วยเหรอนี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยแม่ออยบอก นะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะว่าเป็นยังไงเชิญครับ
<laughs> ครับ
มีคนดราม่าเรื่องป้อนฟักทองลูกด้วยเหรออะไรเงี้ย
พูดว่ามันก็เป็นอาหารที่แบบว่าเด็กๆก็ทานกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ที่เราป้อนฟักทองว่าเราก็ป้อนมันเหมือนมันเป็นการถูกสอนมาเนาะว่าเด็กพอเริ่มทานข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเริ่มผักที่เป็นแบบฟักทองหรือมันก่อนเพื่อให้กระเพาะอาหารเขาเริ่มคุ้นชินกับอะไรที่มันแปลกไปแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นปลาแล้วก็ค่อยเป็นเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการปรับลำไส้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยได้ยินว่าฟักทองทานแล้วจะ
อืม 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 ใช่ จะร้อน
ร้อนในรู้แต่ว่าถ้าทานเยอะๆตัวเหลืองอันเนี้ยรู้เพราะว่าตอนพี่พีกับน้องพีอะตอนเด็กๆเขาก็กินแล้วก็ตัวเหลือง
เออเออ ก็กินแล้วก็รู้ตัวเหลืองเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่
ฟักทองกับแครอทเหลืองจะบอกว่าป้านุชลูกตัวเหลืองมากแล้วเราต้องทานแครอทกับฟักทองก่อน อันไหนที่ออยไม่รู้อะค่ะโอเคเราอาจจะแบบว่าครูพักรักจำมาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอะไรที่เราเอ๊ะอย่างเงี้ยเราก็จะถามหมอตลอดเวลาลูกไปฉีดวัคซีน
แต่วันนั้นที่ป้อนก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าลูกสาวไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ด้วยอาจจะเขาแบบเพิ่งกินเป็นครั้งแรกก็อาจจะดูงอแงหน่อยแต่พอหลังจากวันนั้นนะอยากจะบอกว่าเขาก็กินจนหมดนะ เขาก็กินดีอยู่ครับ
แต่ลูกสาวก็กินเก่งไม่สู้ลูกชาย
อืม
นี่ออกมาชี้แจงแล้วว่าก็ให้ทานตามปกติเขาก็เคยเลี้ยงมาแบบนั้นนะสำหรับลูกสองคนแรกนะน้องที่กับน้องพีก็แม่ออยบอกว่าเป็นการเหมือนเป็นการปรับลำไส้ของลูกอะไรประมาณนี้
ใช อืม ไม่จริงๆแล้วอ่ะก็คือก็เข้าใจนะหมายถึงว่าเด็กๆอ่ะเล็กๆอ่ะ2-3 เดือนอาจจะไม่งี้ลูกเขาก็ 6-7 เดือนแล้วมั้ง7 เดือนได้แล้วมั้งก็น่าจะได้ครับอันนี้ทำที่เรามีข้อมูลนะ
อืม ครับ อืม
เด็กก็สามารถกินได้หมายถึงว่าคือถือว่าเป็นอาหารเสริมนะคุณผู้ชมแต่เราแนะนำอย่างนี้สมมติว่าถ้าจะกินฟักทอง
เออ อืม
ก็ให้กินฟักทองอย่างเดียวก่อน
อืม
ถ้าจะกินกล้วยให้กินกล้วยบางทีกินน้ำข้าวก็ได้นะ
อืม
สมัยเป็นเด็กอ่ะเราก็พ่อแม่เราก็ให้กินกล้วยนะฉันก็โตมาเพราะกล้วยน้ำว้านะ
ครับ อืม
เอาจริงๆทีเนี้ยที่สาเหตุกินไข่ก็ได้จริงๆอ่ะไข่ผสมลงไปก็ได้นะ
อืม อืม
แต่ว่าต้องให้ผสมไปทีละอย่างเพราะไม่งั้นอะถ้าเด็กแพ้อะเราจะไม่รู้
ว่าแพ้อันไหน
ใช่สมมติว่ากินฟักทองอ๋อแพ้ฟักทองกินไม่ใช่ผสมปุ๊บอ้าว
อืม อืม
ไม่รู้เลยทีเนี้ย
แต่อย่างที่ผมบอกไปวันก่อนอ่ะจากข้อมูลเนี่ยฟักทองก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์
ใช่วิตามินเยอะ
นะฮะสำหรับการให้ลูกรับประทานนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวใครครอบครัวมันแหละเนาะคือเราจะเอาสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งอาการที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราไม่ชอบไปตัดสินว่ามันจะถูกเสมอไป
ครับ
นะครับมันก็ไม่ใช่เพราะว่าอย่างครอบครัวนี้เขาก็ผ่านการมีลูกมาแล้ว2คนนี่คนที่3คนที่4นะใช่ไหมฮะเขาก็ต้องมีวิธีของเขา
อืม อุ้ย เอาจริงนะเราแม่ออยสวยจังเลยอ่ะคุณแม่นี่ลูกคุณแม่ลูกสี่เหรอเนี่ย
สวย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 
เนาะนี่ให้สัมภาษณ์แต่แกคุณแม่เนี่ยคุณแม่สวยมากแล้วแบบ
อืม
คุณแม่ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะไม่ได้แบบเขาเรียกเวลาคลอดแล้วเขาท้องเราจะไงเขาเรียกตัวใหญ่อ่ะ
อืม
นี่คุณแม่ลดเร็วมากเลยเนาะ
สวยสวย
สวยมาก
นะครับพ่อบีมก็ล้อหล่อนะฮะลูกก็น่ารักนะครอบครัวนี้
อืม